อาจารย์หน่อยทะยานม้าบุกขึ้นมาครับผม เกาะเบี้ย ของอาจารย์นกกระจิบไว้นะครับ จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบ ตัดสินใจใช้ม้านะครับผม กินแลกโคน อาจารย์หน่อยใช้เบี้ยเข้ามากิน อาจารย์นกกระจิบขยายม้าขึ้นมาตานี้ครับ ผูกเบี้ยไว้ อาจารย์หน่อยนำโคนขึ้นมา การที่เดินม้า จากจอเจ็ดไปกินโคนที่งอห้านะครับ อาจารย์นกกระจิบท่านบอกไว้ว่าแต้มนี้ไม่ดี เพราะหลังจากกินไปแล้ว ฝ่ายขาวจะได้ทางโคนบุกขึ้นทำ ฝ่ายแดงจะเดินลำบากนะครับผม ท่านได้วิเคราะห์เป็นข้อคิดไว้นะครับ เราก็มาลุ้นเชียร์กันนะครับว่าอาจารย์นกกระจิบจะตั้งรับ เอาเสมอได้ไหมนะครับ มาดูกันต่อนะครับผม ในตาเดินที่ ยี่สิบสี่ นะครับ อาจารย์นกกระจิบ ท่านเดินม้านะครับ ขึ้นมาตานี้ครับ มาเกาะโคนคู่ต่อสู้ไว้ อาจารย์หน่อยนำม้าเข้ามาบุกครับ อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจใช้ม้านะครับ กินแลกโคน เพื่อทำลายโคนของอาจารย์หน่อยทิ้งไปนะครับผม อาจารย์หน่อยใช้เบี้ยเข้ามากิน ตัวหมากยังเท่ากันนะครับ มีความต่างตรงที่หมากของอาจารย์หน่อยได้เปรียบสักหมากนะครับ เป็นม้าสู้โคนนะครับผม ในจังหวะนี้นะครับ อาจารย์นกกระจิบนำเรือยอ มาผูกเบี้ยไว้นะครับ เหนียวแน่นไว้นะครับผม อาจารย์หน่อยนำเรือออกคลองครับ อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาแลก อาจารย์หน่อยตัดสินใจแลกเรือออกไปหนึ่งลำ อาจารย์นกกระจิบใช้เรือกินครับ ในจังหวะนี้นะครับผมในตำแหน่งนี้ อาจารย์หน่อยปิ่นเกล้า มองเห็นแต้มบุกโจมตีนะครับผม เพื่อได้เปรียบนะครับ ให้มากยิ่งขึ้นนะครับผม ซึ่งแต้มบุกโจมตีที่ท่านอาจารย์หน่อยปิ่นเกล้ามองเห็นนะครับก็คือนำม้าตัวนี้นะครับผม เส้นแลกกับเบี้ยรุกครับ มาดูว่ามีจุดประสงค์อะไรนะครับ อาจารย์นกกระจิบใช้เม็ดขึ้นไปกิน และแต้มเด็ดก็คือแต้มนี้ครับผมเรือมารุกกินโคนครับ อาจารย์นกกระจิบหลบขุนลงมา เรือกินครับ อาจารย์นกกระจิบต้องเสี่ยงหงายเบี้ยลอยรุกแล้วครับผมจะได้นำเรือไปรุกได้นะครับ อาจารย์หน่อยนำขุนขึ้นมากิน อาจารย์นกกระจิบนำเรือไปรุกครับ อาจารย์หน่อยหลบขุนลงไปไล่เรือ อาจารย์นกกระจิบกินเบี้ย อาจารย์หน่อยใช้เรือกินเบี้ยตัวนี้ครับ ขุนขึ้น อาจารย์หน่อยนำเม็ดบุกเข้ามาครับผม อาจารย์นกกระจิบท่านพิจารณาตำแหน่งหมากบนกระดานแล้วนะครับผม ท่านประเมินแล้ว จะเห็นว่าเป็นรองอาจารย์หน่อยอย่างมากนะครับดังนั้นอาจารย์นกกระจิบ ท่านตัดสินใจยอมแพ้ในเกมนี้ไปนะครับผม